นี่ต้มน้ำชากา นี่ต้มเสร็จแล้วกรองน้ำเสร็จแล้ว น้ำชากากับเห็ดลิ้นจือต้มปนกันต้มหม้อเดียวกันเลย ต้มใส่อันเดียวกันเลยเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำ ที่ต้มเสร็จแล้วนี่กรองละ กรองแล้วเรียบร้อย เพิ่งกรองเสร็จเมื่อกี้นี่ น้ำดำแรงมากเลย กิน เวลาดื่มนะ แล้วมันไม่ปวดท้องตอนเวลาเป็นประจำเดือนนะนี่ ทุกทีนี่จะปวดท้องเป็นประจำเดือนแรงมากเลย นี่ก็จะตักดื่มกัน แล้วก็ในปวดท้องเป็นประจำเดือนในปวดท้องแรงแรง จนสิห้องให้ พอมาดื่มตัวนี้นะ คำว่าปวดท้องอีกไม่มีเลย เป็นเมนปกติ ประจำเดือนมาปกติค่ะ เนี่ยต้มเคี่ยว ต้มเคี่ยวนานมาก ต้มไปเรื่อยเคี่ยวไปเรื่อยค่ะ จะมานั่งดื่ม ชมสวน ต้นไม้ ต้นไม้หลายชนิดเลย นั่งดื่ม ไปคนเดียว ดื่มน้ำต้มชากา แล้วก็เห็ดลิ้นจือ